สุ่มต่อนะครับน้องๆ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
ก็ถ้าใครสงสัยว่าพี่เอาเพชรมาจากไหนนะครับ ก็จากเว็บหมวกเอฟฟรีเลยนะครับ นี่สุ่มเพชร 100% นะครับน้องๆเนี่ย เขาก็มีแบบ เพชรทุกช่องนะครับ ก็หมุนเลย100 อ้าวเฮียเอ้ย68เพชร สุ่มต่อสุ่มต่อ เฮ้ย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 โอ้โห68เพชรนะครับน้องๆ ไปสุ่มต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห68เพชรอีกแล้ว สุ่มต่อนะครับน้องๆ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห68สุ่มต่อยาวๆเลยนะครับ เพราะว่าเรามี point เยอะนะครับน้องๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 3,600 โอ้โห68ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรนะครับ ไป เบาเบาเบา 3,600 โอ้โห68 โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ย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 โอ้ยเหี้ยอะไรวะ แม่งเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย 3,600 98เพชรอะโอ้โห คุ้มแล้ว ทีเดียวคุ้มแล้วนะครับน้องๆนี่ อีกทีนึงอีกที โอ้โห68เพชร เฮ้ย68คูณ2ได้68 2ใบนะครับน้องๆพอแล้ว คุ้มแล้ว มา นี่นะครับน้องๆโอ้โหได้จริงนะครับส่วนบัตรอื่นๆพี่ขอแจกแล้วกันนะครับน้องๆนี่ ตั้งแต่นี่เป็นต้นไปนะครับพี่ขอแจกน้องๆแล้วกันนะครับก็เป็นรางวัลสำหรับคนที่มารับชมช่องพี่นะครับน้องๆก็ถ้าใครอยากได้เพชรอย่างพี่ก็เว็บโปรเอฟฟรีได้นะครับก็แล้วแต่น้องๆเนาะบางคนก็อาจจะซื้อแบบไวกว่านะครับก็แต่พี่เอาไปพี่ไปสุ่มเอาเนาะอาศัยแบบดวงฟุกนะครับน้องๆมาสุ่มปืนกันต่อ มา เนี่ยส่วนเพชรอันเนี้ยพี่ลดแค่ 40% เองนะครับน้องๆพี่ก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันคุ้มกันเนาะ มา199โอ้โหกระเป๋าไอ้เหี้ย โอ้กองศพ399โอ้ยจะได้ปืนอยู่แล้ว มา ทีสุดท้ายได้แน่นอน ก็มันก็ต้องได้นะคะเพราะว่าพี่เหมาหมดตู้เนาะไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปสิ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับน้องๆพี่ก็ขี้เกียจไปอัพจนสุดนะครับก็คือแบบเก็บไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าพี่ก็มีทั้ง XM8 นะครับอัพเวลแล้วก็เดี๋ยว เนี่ยดูดิ ขาดอย่างเดียวก็คือสกานะครับน้องๆเดี๋ยวก็ GM ก็เอามาขายเชื่อพี่เถอะ นี่อันนี้เวล1 XM8 เวล1ลูกซองเวล4 AK เวล4นะครับน้องๆก็พี่ก็ซื้อติด ID พี่ไว้เฉย พี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับน้องๆก็ สำหรับวันนี้ก็ มีแค่เท่านี้แหละพี่ก็มาสุ่มเพชรแล้วก็แจกน้องๆแล้วก็มาสุ่ม เอาแบบเอาปืนติด ID ไว้เล่นๆนะครับน้องๆก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยเนาะเอาเป็นว่าพี่ไปก่อนนะครับน้องๆบ๊ายบาย